ตรงบันไดเลยลูก ตรงบันไดเลย ลงบันไดเลยค่ะลูก ลงบันไดเลย ขอคนพร้อมนะคะ มา มา ต้องแรงต้องแรงว้าวไหนบอกว่าไม่กล้า ไหนเขินไหนอาย อ้าว ไปสิ ไปสิ ไปสิโอ้ยทางนี้ไหนเมื่อกี้ไหนเมื่อกี้เขิน เขินไม่ใช่หรอ ไป ไป เฮ้ย เฮ้ย ไป แรงกว่านี้ แรงกว่านี้
เฮ้ยอันนี้คนนี้เขาเป็นดีเจฮะ
อ่าสครับสครับอ๋อจะ work จะ work ระวังลูก อ่ะ มา
มาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ เฮ้ เฮ้ยเฮ้ย
ไออันนี้สูสีกันอันนี้สูสีมาก
บันไดขั้นเดียวไม่พอนะคะ จะต้องขึ้นมาขั้นที่สอง ไป อ่ะ อ๋อ ฝั่งโน้น ฝั่งโน้น ดูฝั่งโน้น เขาก๊อปปี้ท่ากันหรือเปล่าเอ่ย ไม่เนาะ ไม่เนาะ แฟนดอมทุกท่าน เล็งไว้นะว่าให้ท่านไหนนะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ น้องๆขึ้นมาบนเวทีเลยลูก มา
อันนี้เฮ้ยเขาอยากได้เพลงหนึ่ง
อย่าได้เพลงหนึ่งโอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดสินกันดีกว่า เหมือนเดิมเลย
ครับ
เริ่มต้นเริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนแล้วเนาะเอ้ย <laughs> โอเค ขอเสียงกรี๊ดให้กับน้องท่านนี้หน่อยค่ะอ่าได้อยู่ ได้อยู่ ท่านต่อไปเลยโอเค โอเค และก็ท่านที่สามเลยค่ะ และท่านที่สี่ค่ะ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย และคนสุดท้ายค่ะ สุดปังสุดยอดทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจากสายตาของคุณวอคือ ท่านไหนอันดับแรกคะ
โอ้ย สูสีมากเลยฮะสูสีมากเลยว่ามุมนี้กับมุม
สูสีหมดเลย ใช่ไหมใช่ไหมถ้างั้นไม่เป็นไร คุณวออาจจะลำบากใจ เดี๋ยวตุ๊กตาฟันธงเองค่ะ
ครับ ได้ครับ
คนแรกให้กับน้องเสื้อแดงค่ะ ท่านที่สองให้กับน้องเสื้อดำค่ะ ท่านที่สามใครดีล่ะ เอาแฟนดอม ใครดีชี้ คนไหน อ่ะคนกลางค่ะ